ตอนนี้กล้วยที่สวนนะครับ สี่ห้าต้นตอนนี้ ลูกเริ่มมีลูกหมดแล้วครับ อันนี้ต้นหนึ่งครับ อยู่ที่ประมาณสี่หวีตอนนี้ก็น่าจะได้สักประมาณห้าหวี นะครับเพราะต้นก็ยังไม่ค่อยโตมากนะครับ ประมาณ สองเมตรนะครับ อันนี้เป็น ปุ๋ยหมักมูลวัวนะครับที่ผมเอามาทิ้งไว้อาทิตย์ที่แล้วนะครับเพราะว่า ดินตรงนี้นะครับ ปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นผักชะอมตรงนี้ มันจะโตช้านะครับไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะว่าจะเป็นดินนะครับที่ผมขุดนะครับ คลองแล้วก็จะเป็นดินด้านล่างนะครับที่มันจะเป็น ดินกรวดผสมนะครับ ก็เพิ่งนี้ปีนี้เพิ่งฟื้นนะครับ ฟื้นตรงที่ว่าเนี่ยครับหญ้ามันเริ่มเกิดมาแล้ว ก็น่าจะดีขึ้นกว่าเดิมแต่ก่อนหญ้าหญ้าไม่ขึ้นเลยฮะ ดินมันจะแข็งมากขุดก็ไม่ค่อยเข้าครับ ตอนนี้ก็ต้องใช้นะครับปุ๋ยคอก ตรงนี้แหละฮะในการปรับสภาพ ผมก็คงจะเอามาโรยนะครับ ไว้ให้เต็มพื้นที่ตรงนี้ ให้เขาย่อยสลายเองนะครับ ก็จะวางกระจายกระจายแบบนี้ฮะ ต่อไปต้นที่สามครับของแถวนี้นะครับ เริ่มออกหวีนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าก็น่าจะประมาณขนาดนี้ครับ ได้ขนาดนี้ก็โอเคครับก็ถึงหวีมันจะไม่เยอะ ไม่สมบูรณ์มากแต่ถ้า เป็นดินที่เพิ่งขุดใหม่นะครับแล้วก็มีการปรับสภาพแล้วก็ สามารถปลูกได้ขนาดนี้ก็โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะพร้าวนะครับ ตอนนี้ก็กำลังฟื้นตัวนะครับ ผมก็ใช้พวก มูล หมักขี้วัวแล้วก็ฟางนะครับ คลุมไว้นะครับเป็นแอ่งเวลารดน้ำไปมันก็จะขัง แล้วก็จะทำให้ต้นมะพร้าวชุ่มชื่นกว่าเดิมครับ นะอีกต้นหนึ่งครับตัวนี้ก็ ปลีกล้วยก็ตัดออกไปแล้วก็ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหวีครับ อันนี้ก็คงจะใช้เวลาอีกสัก สองสาม เดือนนะครับกว่าจะแก่เต็มที่นะครับ ช่วงนี้ก็คงจะทำความสะอาดในเรื่องของ เอ่อ ก้านด้วยนะครับไม่ให้มันรกมาก อยากให้มันโล่งๆเข้าไว้นะครับ ต้นนี้ครับ ก็จะออก ช้ากว่าต้นแรกนิดหนึ่งนะครับ ขั้วเขาก็ยังไม่หลุดดีแล้วก็ต้นก็ยังไม่สมลูกยังไม่สมบูรณ์มากครับเหลี่ยมนี้ยังอยู่ ชัดเจนนะครับก็จะใช้เวลาสัก ประมาณสามเดือนได้นะครับ น่าจะแก่พอดีช่วงสามเดือนน่าจะเก็บเกี่ยวได้ ช่วงนี้ก็ ทั้งแถวแถวนี้ทั้งแถวนะครับต้นกล้วยที่ผมปลูกเอาไว้นะครับ ก็ให้ผลผลิตทุกต้นแล้วตอนนี้ เพราะว่าปลูกพร้อมกันเวลาผลผลิตออกก็จะออกพร้อมกัน ช่วงนี้ก็จะสำคัญตรงที่ว่าเราต้อง บำรุงเรื่องของปุ๋ยและก็น้ำไม่ให้ขาดนะครับ